ตัวยิงขวา
บนบันไดอ่ะมี
Watch out! Awesome.
สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติมเกมเกี่ยวกับเกม PUBG Mobile และเกมอื่นอีกมากมายนะครับผมแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะครับผม Easycard Top Up Game นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมสามารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมหรือแอดไลน์นะครับผม @easycard.game นะครับผม มีแอดด้วยนะครับผมหรือใครสนใจเติมเกมอื่นๆนะครับผมสามารถ เข้ามาสอบถามแอดมินเพิ่มเติมในเพจได้นะครับผม เติมถูกเติมไวปลอดภัยต้อง Easycard Top Up Game นะครับผม
มาครับมาครับมาแล้วครับ
แดงบ้านแดง
ไวกว่าเราอีกเอาแล้วโอ
เฮ้ยถึงก่อน้
ไม่ถึงไม่ได้ปืนแล้ว
แต่ปืน เอ้ยสายมาเย้ยกำลังยิงขวาอยู่
เออ
อย่า
ขอปืนหน่อยครับธนูก็ได้พี่เบียร์ขอธนูหน่อย ธนูมาให้ผมหน่อยดิ
มี
มาได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยระวังฝั่งนี้มาเลยยังฝั่งนี้เต็มเลยเนี่ยฝั่งนี้เต็มเลย
เต็มเลยนะ
เรื่องมีใหญ่
มีเอาไป
นี่ยาใหญ่ข้างบนน่ะ
ใหญ่มากเลย ตั้งลำมันอยู่ฝั่งโน้น
ไม่มีปืนแล้วมีแต่ธนูเนี่ยผม
ขา98แล้ว
อยู่นอกบ้านนะตีหนึ่ง บ้าน
คือเอาได้เหรอตรงนั้น
ข้ามไปนู่นแล้วข้ามไปนู่นแล้ว
เดินข้างหลังมา
Watch out!
ตรงหันมายิงฝั่งนี้หน่อยดิ ตอนในหัวพี่นะ
Help!
โอ้ยดับไป
เอาคนละตัว
นั่งบันไดข้างล่างด้วยเอ้ยมองหน่อย
คนละตัว
ยิงบนราคาน็อกเหรอ ฮะ
บันไดอ่ะ
เอาตัวนั้นมันโผล่ไปที่ตัวหนึ่งเมื่อกี้บันไดอยู่ฝั่งซ้ายนะฝั่งที่แท่นสูง ด้วย
Watch out!
จัด ไปเลย เบอร์จ๋า
มันได้ฝั่งไหนวะพี่
ฝั่งแท่นฝั่งข้างหน้าเลย
หน้าเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหน้าผม
ข้างหน้าเลย ถึงบอกว่าเนี่ย
นี่หน้าผม
เดี๋ยวมีตัวนะเว้ยแถวนี้
เดี๋ยวตรงนี้
เย็ดยิงได้ยิงฟรีพี่เย็ด ยิงฟรีได้ตรงนี้
ยังไม่ถึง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 เดี๋ยวหาปืนก่อน เคลียร์ใครนะ
ยิงตัวเอง ทำไมมันเงียบยังวะม่วง
ไม่เข้า ไม่เข้าวะ
โอเค
โน้โอ้ไม่ทันโอ้
โอเค
บอดซ้ำอ่ะ
โอ้อ่อนว่ะบอดยิงตายอ่อน
เข้าไป
โอ้ยเจ๊เอาตุ่มเอาตุ่ม
Awesome.
ทัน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 
ไม่มีตัวนอนอยู่ม่วง
Watch out!
โอ้ย มียาใหญ่ไหมขอยาใหญ่หน่อย
ยาอะไรเนี่ย ตัวนี้แหละยิงผมอ่ะคุณเก๋
ไม่มีแหละ ไม่มียามีแต่ลำมวยอ่ะ
โอ้
Thank you.
ไม่
เอาเลย
ดีครับ
แม่มันนอน
โอ้ยเอาหนังแล้ว
ดูวงแดงๆว่ะ
นั่งล็อกนี้เก๋ยิงหลัง
ไปไปยิง เออ
Awesome.
แม่งแห้ว
โดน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  เขาได้กันหมดเลยนี่ได้ดูอย่างเดียว
เก็บของซ่ายิง
ดูของอย่างเดียว
ได้ลูกโดน
มอง
Watch out!
วิ่งลงเนินต่ำแล้ว
ไงมอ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 ง เจโดนเลย ส่งขวามือมา
มันมานะ
ส่งขวามือมา
มานะ
Watch out!
ขวามือมา ขวามือมา เอา
เอา
เดี๋ยวมั่ว
เล่นดีเล่น
นี่ไง
Watch out!
ดี
บอกแล้วขวามือมายิง
ไว้
Awesome.
โอ้
โอเค เดี๋ยวน็อกให้เดี๋ยวน็อกให้
เดี๋ยวยิงดิ โยนระเบิดใส่เลยลุม
เย่
ลุมระเบิดใส่ลุมระเบิดใส่แล้วโยนระเบิด โอ้ยเก๋ไม่บอกเลยแอบยิงคน้เดียวเว้ย
เฮ้ย โอ ไปแอบยิงเลยโอ้โหเขากำลังจะวางโหลดใส่
แอบยิงคนเดียวเลย
Victory belongs to us.
กัน
โอ้ยเปิดโปร
เดี๋ยวชนะเนาะ
We are number one.
สโมกไปเปล่าวะเปิดโปรเปล่าวะ โอ้ยเลย นี่สองที่สโมกไล่แลนแลนแล้ว แลนแล้ว สองสโมกยิงเนาะโอ้
ไงล่ะลูกพี่
เมื่อกี้ เมื่อกี้มั่วใช่ไหม
ครับผม
มั่วโดนเฉย